อย่าไปรู้สึกสนใจกับคนอื่นเยอะ คน100คนก็มองเรา100แบบ รู้สึกสนใจแค่ตัวเองไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครก็พอแล้ว ส่วนใครจะมองเราไม่ดี ปัญหาคงไม่ได้อยู่ที่เราแล้วแหละ ธรรมโอวาทพระคุณเจ้าหลวงปู่ทิม อัตตสันโต สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องตำนานเกจิเมืองไทย มีความยินดีที่จะนำเสนอ ชีวประวัติและปฏิปทาของพระคุณเจ้าหลวงปู่ทิม อัตตสันโต มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ นอกจากหลวงปู่จะเป็นนักพัฒนาที่เก่งกาจแล้ว หลวงปู่ยังเป็นนักศึกษาธรรมะที่ล้ำเลิศมากอีกด้วย ด้วยสติปัญญาและความจำอันแม่นยำสามารถสอบได้ถึงนักธรรมชั้นเอก โดยที่ใช้ระยะเวลาไม่นานเลย และได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโทมีสถิติดังนี้ ปีพุทธศักราช 2492 สอบไล่ได้นักธรรมชั้นตรี ปีพุทธศักราช 2493 สอบไล่ได้นักธรรมชั้นโท ปีพุทธศักราช 2500 สอบไล่ได้นักธรรมชั้นเอก ปีพุทธศักราช 2510 ได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าคณะตำบลน้ำเต้า ตำบลพระขาว พร้อมทั้งได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์ ปีพุทธศักราช 2512 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรี พร้อมทั้งได้รับพระราชทานทินนามว่าพระครูสังวรสมณกิจ ปีพุทธศักราช 2520 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโท ในพระราชทินนามเดิม ในด้านการศึกษาจะเห็นได้ว่าหลวงปู่ท่านมีน้ำใจฝักใฝ่อย่างจริงจัง แล้วมักจะทำอะไรต้องทำจริงๆ และต้องให้สำเร็จลุล่วงให้ได้ในไม่ช้า สมกับเป็นชายชาติทหาร ต่อมาหลวงปู่พินิจพิจารณาเห็นว่าการมาลุ่มหลงใฝ่ในยศถาบรรดาศักดิ์นี้จะไม่ทำให้เราพ้นทุกข์ได้แน่ มีแต่จะเพิ่มความทุกข์ทรมานจิตใจให้เรา มัวเมาและลุ่มหลง ซึ่งเป็นตัวการที่ทำให้เกิดกิเลส จะมีแต่ความโลภ ความโกรธ และความหลง เมื่อคิดได้เช่นนี้แล้ว หลวงปู่ท่านจึงหันหน้ามาศึกษาหนทางแห่งความตาย พยายามศึกษาและค้นคว้าหลักสัจธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยตัวของหลวงปู่เอง และได้ออกธุดงค์เป็นครั้งแรก โดยปักกลดที่สระบุรี ในตอนเช้าหลวงปู่ออกบิณฑบาตเดินไปสวนทางกับพระในละแวกนั้น ซึ่งพระท่านกำลังรับบิณฑบาตอยู่ก็เกิดความคิดขึ้นว่า นี่เรากำลังมาแย่งอาหารจากเขา ซึ่งเขาได้รับอยู่เป็นประจำทุกๆวัน จึงตัดสินใจหันหลังกลับทั้งๆที่ชาวบ้านใส่บาตรมีเพียงทัพพีเดียวเท่านั้น เมื่อกลับมาถึงกลดที่พัก ได้มีชาวบ้านนำอาหารมาถวายพอประมาณ หลวงปู่จึงตัดสินใจถอนกลดเดินทางกลับพระนครศรีอยุธยา แล้วเลิกเดินธุดงค์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา หลวงปู่กลับมาอยู่วัดได้ศึกษาวิชาวิปัสสนากรรมฐานด้วยตนเอง และได้เที่ยวแสวงหาแนวทางแห่งกรรมฐานเพิ่มเติมอีก และได้เดินทางไปศึกษากรรมฐานกับหลวงพ่อจงพุทธสโล แห่งวัดหน้าต่างนอก ตำบลหน้าต่างนอก อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไปไปมามาอยู่หลายหน เพราะอยู่ไม่ไกลกับวัดพระขาวนัก หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ท่านได้แนะแนวทาง ทางเมตตาให้ หลวงปู่ท่านเล่าให้ฟังว่า มีอยู่หนหนึ่ง หลวงปู่ได้เดินทางตัดทุ่ง ไปหาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก พอจะเลี้ยวเข้าหลังวัด ซึ่งเป็นทุ่งนาได้มีเหลือมควายตัวหนึ่ง บินมาเกาะที่แขนขวา เพื่อหวังจะกินเลือดด้วยความหิว หลวงปู่ได้เอามีดปัดไล่มันไปถึง2 ครั้งก็แล้ว เจ้าเหลือมตัวนั้นก็ไม่ยอมหนี พอครั้งที่3จึงหยุดนิ่ง ปล่อยให้เจ้าเหลือมนั้นดูดเลือดกินจนอิ่ม อ้วนแทบจะบินไม่ไหว เพื่อสนองความต้องการของมัน ความรู้สึกตอนนั้นมันช่างเจ็บปวดแปลบเข้าในหัวใจทีเดียว หลวงปู่มีความรู้สึกสบายใจมากที่ได้ช่วยเหลือเจ้าเหลือมนั้น เมื่อยามหิวโหยจนอิ่มหนำดีแล้วก็บินไปด้วยความปลอดภัย เป็นเรื่องแปลกให้เราได้คติและข้อคิดมาก ในเรื่องความมีเมตตาปราณีต่อผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก อันเป็นการบำเพ็ญทานอย่างหนึ่ง ที่จะเป็นแนวทางสู่ความสำเร็จ ผู้ที่จะสำเร็จมรรคผลทางนี้ได้ ย่อมจะมีอะไรมาลองจิตลองใจอยู่เสมอ หรือเรียกว่าตัวมาร ตัวจิตปล่อยให้ตัวมารมาครอบงำได้ จิตนั้นก็ย่อมแต่สบายหรือที่เรียกว่าตบะแตก มรรคผลที่ปลูกเอาไว้มันก็จะเสีย เพราะฉะนั้นจึงต้องพยายามฝึกจิตให้ชนะมาร ในสมัยก่อนชาวบ้านเขาจะทดลองว่า พระที่ปฏิบัติกรรมฐานนั้นจะมีจิตเข้มแข็งหรือไม่ เขาจะนิมนต์พระไปชักมหาบังสกุลในป่าตอนดึกๆ มีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงปู่ถูกนิมนต์ไปชักมหาบังสกุลกับหลวงพ่อจงและหลวงพ่อสัง ในป่าหลังวัดบางยี่โถ เพื่อเป็นการทดลองตบะของหลวงพ่อทั้งสาม โดยนำเอาศพของคนตายที่กำลังมีกลิ่นเหม็นในตาโปน หาศพที่น่ากลัวมากๆ นำไปนั่งพิงโคนต้นไม้ในป่าที่เงียบสงัด นั่งพนมมือมีผ้าบังสุกุลวางอยู่บนสามผืน แล้วนิมนต์หลวงพ่อทั้งสามให้เข้าไปพิจารณาทีละรูปในยามดึกๆ โดยจับฉลากกัน ยามแรกหลวงพ่อจงท่านเข้าไปพิจารณาก่อน เวลาประมาณ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน ยามที่สองหลวงปู่วัดพระขาวเป็นผู้พิจารณา ตั้งแต่เวลาประมาณเที่ยงคืนไปแล้วเรื่อยไปตามลำดับ หลักการพิจารณาของหลวงปู่ท่านมีง่ายๆ คือ 1. เดินเข้าไปยืนพิจารณาอยู่เหนือลม เพื่อจะได้ไม่ได้กลิ่นเหม็นจากศพนั้น เพราะจะทำให้เรารู้สึกหวาดกลัวและจะอยู่ได้ไม่นาน 2. ประการที่สองนึกเสียว่างูที่มีพิษหรือสิงราสัตว์ร้ายๆต่างๆ เมื่อมีชีวิตอยู่เมื่อกัดเราเราก็ตาย แต่เมื่อมันตายแล้วพิษหรือความดุร้ายของมันก็จะหมดไป หมดความน่ากลัว ก็เหมือนดังศพที่อยู่ตรงข้างๆเรานี้ ตายแล้วถึงจะทำร้ายก็ไม่เป็นไร พิษสงก็หมดไปเหมือนดังเช่นงูที่ตาย เมื่อฟังดูแล้วทำให้เราค่อยคลายความกลัวเรื่องผีๆสางๆไปได้บ้าง ต่อมาหลวงปู่ได้มีโอกาสเดินทางไปศึกษาวิชาวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงพ่อสดจันทสโลแห่งวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพ ซึ่งเป็นผู้คิดค้นวิชาธรรมกายที่มีชื่อเสียงมาก หรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากอยู่ทุกวันนี้คือ หลวงพ่อวัดปากน้ำ หลวงปู่ได้อยู่เจริญกรรมฐานกับหลวงพ่อสดจันทสโล เป็นเวลาหลายคืนหลายวัน หลวงปู่ได้แนวทางในการทำสมาธิภาวนา หลวงพ่อสดจันทสโล ท่านเคร่งครัดในพระธรรมวินัยมาก ไม่ยอมหยิบปัจจัยเช่นเดียวกับหลวงปู่เหมือนกัน ระหว่างที่หลวงปู่ได้มาอยู่ศึกษาธรรมที่วัดปากน้ำนั้น ขณะที่หลวงปู่กำลังนั่งสนทนาอยู่กับหลวงพ่อสด ได้มีหญิงสองคนเข้ามาหา แล้วหญิงคนที่หนึ่งได้เอ่ยถามหลวงพ่อสดว่า บิดาของฉันที่ได้ตายไปแล้วนั้น เวลานี้ท่านได้ไปเกิดแล้วหรือยัง หญิงคนที่สองก็เอ่ยถามหลวงพ่อสดต่ออีกว่า แล้วสามีของดิฉันล่ะคะ เวลานี้ก็ได้ตายไปแล้วเหมือนกัน เวลานี้เขาไปเกิดแล้วหรือยัง และไปเกิดอยู่ที่ไหน หลวงพ่อสดท่านให้หญิงม่ายทั้งสองนั่งรอสักครู่ แล้วหลวงพ่อแห่งวัดปากน้ำก็เดินขึ้นไปยังชั้นบน ปล่อยให้หญิงม่ายทั้งสองนั่งคุยกับหลวงปู่วัดพระขาวไปพลางๆก่อน แล้วสักพักใหญ่หลวงพ่อสดจันทสโล ท่านก็เดินลงมานั่งยังที่เดิม แล้วหลวงพ่อสดท่านก็พูดขึ้นมาว่า พ่อของโยมที่ได้ตายไปแล้วนั้น บัดนี้เขาได้ไปเกิดเป็นมนุษย์ แล้วอยู่แถวๆบ้านโยมนั่นแหละ ส่วนสามีของโยมอีกคนนั้นเขายังไม่ได้ไปผุดไปเกิด ยังอยู่ใช้เวรใช้กรรมที่เขาได้ทำไว้ หญิงม่ายผู้นั้นได้ถามต่ออีกว่า เหตุที่เขาไม่ได้ไปผุดไปเกิดนั้น สามีของดิฉันเขาได้สร้างเวรสร้างกรรมอะไรไว้หรือ หลวงพ่อสดท่านตอบว่า เหตุที่สามีของโยมที่ยังไม่ได้ไปเกิดนั้น เป็นเพราะเขาได้ทำกรรมไว้มาก คือ เมื่อตอนเขายังมีชีวิตอยู่ เมื่อตอนเขายังหนุ่มได้ไปฆ่าเขาไว้ เวรกรรมอันนี้แหละที่ทำให้สามีของโยมไม่ได้ไปผุดไปเกิด ยังตกอยู่ในนรกอเวจีอีกนาน เหตุการณ์ที่หลวงปู่ท่านเล่าให้ฟัง นับว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก ที่หลวงพ่อแห่งวัดปากน้ำท่านสามารถหยั่งรู้ และก็สามารถเห็นในเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาได้อย่างละเอียดถี่ถ้วน คงจะเป็นเพราะว่าหลวงพ่อท่านสามารถกระทำจิตเป็นสมาธิ โดยนั่งวิปัสสนากรรมฐานและภาวนาสำเร็จถึงขั้นสุดยอด จึงสามารถมองเห็นเรื่องราวในอดีตได้ เหมือนกับหลวงปู่วัดพระขาวเหมือนกัน ข้าพเจ้าเคยแกล้งลองใจถามหลวงปู่ว่า หลวงปู่นั่งสวดมนต์ภาวนากลางคืนดึกๆดื่นๆเป็นประจำ หลวงปู่เคยเห็นเลขอะไรๆบ้างไหม หลวงปู่ตอบด้วยความโมโหว่า เห็นแต่บอกไม่ได้ แล้วหลวงปู่ท่านก็แจงให้เข้าใจว่า ถ้าฉันบอกให้แกไปถูก ทางโน้นเขาเป็นฝ่ายเสียเงิน ฉันก็ผิดที่ทำให้เขาเสียเงิน ถ้าฉันบอกให้แกไปผิดๆ ทำให้แกเสียเงิน ฉันก็ผิดอีก มันไม่ดี และถ้าเอาดีทางนี้แล้วก็ มันดีไม่นาน หวังว่าทุกๆคนที่ชอบเรื่องแบบนี้ คงจะเข้าใจความหมายของหลวงปู่ท่านดี ต่อมาหลวงปู่ท่านได้พาสามเณรไปฝากเรียนพระปริยัติธรรม กับหลวงพ่อสดแห่งวัดปากน้ำหนึ่งรูป ซึ่งปัจจุบันนี้สอบเป็นมหาได้แล้ว คือ ท่านมหายุ้ยแห่งวัดเขาวัง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี จากนั้นหลวงปู่ได้เดินทางไปศึกษากรรมฐานกับอาจารย์จู อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี อาจารย์จูท่านสามารถนั่งสมาธิเจริญกรรมฐาน เห็นอะไรๆได้ทุกอย่าง ครั้งสุดท้าย หลวงปู่ได้ออกเดินทางไปเยือนสำนักเขาวงกต บ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นสำนักวิปัสสนากรรมฐานที่มีชื่อเสียงและใหญ่มากในสมัยนั้น การเดินทางไปแต่ละครั้งแต่ละครั้งนั้นแสนยากและก็ลำบากใจมาก ด้วยเหตุที่ว่าหลวงปู่ท่านไม่จับปัจจัยและก็ไม่มีลูกศิษย์ที่จะติดตามไปด้วย ต้องอาศัยให้คนรู้จักกัน นำปัจจัยไปฝากไว้กับร้านอาหาร เพื่อให้ช่วยจัดการและช่วยซื้อตั๋วให้เป็นค่าโดยสารรถและเรือ ที่ที่หลวงปู่ท่านจะเดินทางไปสถานที่ที่นั้น หลวงปู่ท่านเล่าให้ฟังว่า ก็นึกถึงอยู่เสมอ ร้านอาหารที่หลวงปู่เข้าไปฉันอาหาร เมื่อรู้ว่าหลวงปู่ท่านไม่จับปัจจัยก็ไม่ยอมคิดค่าอาหาร จะถวายให้หลวงปู่เสมอ ฉะนั้นเงินที่ฉันให้เขามาฝากไว้นั้น ฉันก็ไม่เอาคืนเหมือนกัน ยกให้หมดเลย ขอเพียงแต่ท่านช่วยซื้อตั๋ว ส่งลงเรือให้กับวัดได้ก็พอแล้ว นับว่าหลวงปู่ท่านประพฤติและปฏิบัติได้ล้ำเลิศจริงๆ และเป็นที่ชอบค้นคว้าแสวงหาธรรมะอย่างจริงจังและจริงใจมาก จัดว่าเป็นพระเถราจารย์ที่ล้ำเลิศในแนวทางสมาธิภาวนาและเมตตา อันสูงส่งยิ่งในปัจจุบันนี้ ยากนักที่จะหาไหนเสมอเหมือน พร้อมไปด้วยพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสงฆคุณ ประพฤติปฏิบัติตามรอยพระบาทของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัด ด้วยเหตุนี้จึงทำให้วัตถุมงคลของหลวงปู่ท่านแต่ละชิ้นที่หลวงปู่ได้สร้างขึ้นมาแต่ละรุ่น นับเป็นพันๆเหรียญที่ได้แจกให้กับญาติโยม และลูกศิษย์ลูกหาในงานทอดผ้าป่าแต่ละปีแต่ละปี เป็นที่นิยมชมชอบของนักสะสมวัตถุมงคลเป็นอย่างมาก ดังจะชี้แจงให้ทราบดังต่อไปนี้ ในปีพุทธศักราช 2518 หลวงปู่ได้สร้างเหรียญเป็นครั้งแรก เพื่อเป็นของชำร่วยในการจัดทอดผ้าป่าสามัคคี 2,518 กอง กองละ 18 บาท เพื่อนำปัจจัยไปสร้างพระประธานในอุโบสถวัดพระขาว จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ด้านหลังของเหรียญเป็นรูปของหลวงปู่นั่งสมาธิ โดยให้พระอุปัชฌาย์ของหลวงปู่ หลวงพ่อสัง เป็นผู้ทำพิธีพุทธาภิเษกก่อน ต่อมาทุกๆปี หลวงปู่จะจัดทอดผ้าป่าสามัคคีขึ้น ปีละ 10,000 กอง กองละ 10 บาท เรื่อยมา ของชำร่วยที่แจกจ่ายจะเป็นเหรียญทั้งสิ้น ส่วนแบบพิมพ์นั้นจะเปลี่ยนออกไปทุกๆปี จะมีอยู่ปีหนึ่งใช้เหรียญพิมพ์แรกมาสร้างขึ้นอีกหนหนึ่งจำนวน 11,000 เหรียญ จึงยากนักแก่บรรดานักนิยมเหรียญรุ่นต่างๆของหลวงปู่ที่จะยึดถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรก นอกจากผู้ที่เขาได้รับด้วยตนเองเท่านั้น ประมาณปีพุทธศักราช 2522 หลวงปู่จะสร้างเป็นพระพิมพ์หลวงพ่อรอดอยู่หนหนึ่ง ในปีพุทธศักราช 2527 ศิษยานุศิษย์ได้ขออนุญาตหลวงปู่สร้างรูปหล่อเหมือน ขนาดหน้าตัก 5 นิ้ว เนื้อทองเหลืองขัดมัน สร้างจำนวน 209 องค์ และพระกิ่งรูปเหมือนของหลวงปู่ขนาดหน้าตัก 1 นิ้วจำนวน 1,090 องค์ และล็อกเก็ตรูปของหลวงปู่สำหรับวัตถุมงคลของหลวงปู่ท่านทั้งหมดนี้ หลวงปู่จะเป็นผู้พุทธาภิเษกเองทั้งหมด โดยส่วนมากจะลงในทางเมตตาและแคล้วคลาดให้เป็นสำคัญ จะได้ไม่เจ็บตัว ถ้าถึงคราวคับขันก็ใช้ได้ในทางคงกระพัน หลวงปู่มักจะสอนให้ทุกๆคนนับถือคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งประจำใจ และให้คิดถึงความตายเป็นอารมณ์ ถ้าผู้ใดระลึกไว้เสมอ ก็จะปราศจากทุกโศก มีแต่ความสุข คำสอนของหลวงปู่จะผูกเป็นนิทานและเป็นคติ แล้วก็จะสอดแทรกธรรมะน่าฟังสนุกไม่รู้จักเบื่อหน่ายเลย หลวงปู่เป็นนักแสดงธรรมะที่ยอดเยี่ยมมาก ท่านแสดงธรรมได้นุ่มนวลละเอียดละอ่อน และน่าฟังยิ่งนัก ทุกๆครั้งหลวงปู่ท่านจะขึ้นธรรมาสน์และแสดงธรรมให้ประชาชนชาวพุทธที่ได้มาบำเพ็ญบุญฟังเป็นประจำไม่เคยขาด โบราณท่านเคยกล่าวเอาไว้ว่า เมื่อทำบุญแล้วได้สดับฟังธรรมะเทศนา ก็จะได้กุศลอย่างมหาศาลเลยทีเดียว เมื่อตายไปก็จะไปสู่สวรรค์ การประพฤติและปฏิบัติของหลวงปู่เยี่ยมมาก ตั้งแต่หลวงปู่บวชมาจนถึงวาระมรณกาล ท่านจะไหว้พระและสวดมนต์ภาวนาในเวลาดึกๆ ก่อนจะเข้านอนเป็นประจำไม่เคยขาด หลวงปู่จะกราบพระถึง5 ครั้งเป็นประจำเสมอ กราบครั้งที่1ระลึกถึงคุณพระพุทธ กราบครั้งที่2ระลึกถึงคุณพระธรรม กราบครั้งที่3ระลึกถึงคุณพระสงฆ์ กราบครั้งที่4ระลึกถึงคุณบิดามารดาและปู่ย่าตายาย กราบครั้งที่5ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณ เสร็จแล้วก็จะระลึกถึงชาติภูมิขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่จะมาเป็นพระบรมศาสดาคือพระเจ้า10ชาติ อันได้ พระเตมีราช พระชนก พระสุวรรณสาม พระเนมิราช พระมหาศก พระภูริทัต พระจันทร์ พระนารอน พระวิทูลบัณฑิต และชาติสุดท้ายคือพระเวสสันดร โดยหลวงปู่จะใช้ภาวนาเป็นประจำอยู่เสมอ หรือที่เรียกว่า หัวใจพระเจ้า10ชาติ เตชะสุเนมะภูจะนาวิเว ฉะนั้นชื่อเสียงของหลวงปู่จึงดังโด่งขจรกระจายไปทุกภาคของประเทศไทยก็ว่าได้ และที่ยิ่งไปกว่านี้ แม้แต่ชาวต่างชาติที่เป็นบ้านใกล้เรือนเคียงของประเทศเรา ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ มาเลเซีย ฮ่องกง ไต้หวัน รวมทั้งคนไทยในอเมริกา ก็ยังรู้จักและได้ยินชื่อเสียงของท่านเลย ซึ่งสาเหตุที่เป็นเช่นนี้ ก็เนื่องมาจากทานบารมีแห่งความเมตตาที่หลวงปู่ได้อนุเคราะห์แผ่เมตตาให้แก่ญาติโยมทั้งหลายโดยแท้จริง แม้ในปีพุทธศักราช 2540 หลวงปู่จะมีอายุครบ 7 รอบ 84 ปีแล้วก็ตามที อีกทั้งสังขารของท่านก็ล่วงโรยไปตามกาลเวลาของอายุก็จริงอยู่ แต่หลวงปู่ท่านไม่เคยบอกปัดหรือปฏิเสธกิจนิมนต์สักครั้งเลย ท่านคิดอยู่เสมอว่าใครอยากนิมนต์ท่านไปไหนมาไหนนั้น ถ้าท่านไปแล้วทำให้เจ้าของงานเกิดความสุขกายสบายใจแล้วก็ ท่านไปให้หมดทุกครั้งโดยไม่มีการเลือกชั้นวรรณะเจ้าของงานแต่อย่างใด น้อยครั้งจริงๆที่หลวงปู่ไม่ได้ไปตามเวลาของกิจนิมนต์ เนื่องจากเกิดเหตุสุดวิสัยจริงๆ อาทิเช่น ท่านไม่สบาย หรือมีกิจนิมนต์ติดพันจนเดินทางไปไม่ทันเวลาของงาน นับได้ว่าหลวงปู่มีกิจนิมนต์ไม่เคยว่างเว้นสักวันเดียว ในแต่ละวันนั้นหลวงปู่ต้องเดินทางไปทำพิธีในงานต่างๆ อาทิเช่น จุดเทียนบ้าง เป็นประธานในการนั่งปรกบ้าง ไปทำพิธีขึ้นบ้านใหม่บ้าง ไปเจิมป้ายขึ้นห้างร้านใหม่บ้าง รวมทั้งยังมีกิจนิมนต์อีก108 พันอย่างอีกมากมายเป็นต้น หลวงปู่ทิมจะชอบสั่งสอนบรรดาพระภิกษุให้ประพฤติในวินัยสงฆ์อย่างเคร่งครัด ท่านมักจะตื่นเวลาตี 2เพื่อนั่งวิปัสสนากรรมฐานและปฏิบัติกิจของสงฆ์ในเวลาตี 5ทุกวัน จนกระทั่งช่วงที่ท่านอาพาธก็ไม่ได้ออกบิณฑบาตหรือปฏิบัติกิจตอนเช้ามานานแล้ว ก่อนหน้านี้ท่านก็ได้เข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลทรวงอกเป็นเวลานานหลายสิบวันตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ จนกระทั่งทางวัดมีงานประจำปีเมื่อวันที่ 13 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2552 ท่านก็มาเป็นประธานเปิดงาน และอยู่รับลูกศิษย์ลูกหาจนช่วงสายของวันที่ 14 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2552 ท่านก็เริ่มปวดศีรษะมีไข้จึงเดินทางไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลทรวงอก กระทั่งเมื่อวันที่ 22 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2552 เวลา 3 นาฬิกา โรงพยาบาลได้แจ้งให้ทราบว่าท่านมีอาการไม่ดี จึงได้เดินทางไปเฝ้าจนท่านมรณภาพ ก่อนหน้าที่จะเข้าโรงพยาบาลในเดือนกุมภาพันธ์ ท่านยังได้เดินทางไปที่วัดศาลาปูน เพื่อกราบพระราชสิทธิมงคลหรือหลวงปู่สวัสดิ์ซึ่งท่านเป็นพระที่ท่านนับถือ และเหมือนสหายธรรม ท่านได้เข้าไปบอกว่าท่านมากราบลาหลวงปู่สวัสดิ์ยังคิดว่าท่านมาลาไปธุระ จากนั้นท่านก็อาพาธเข้าโรงพยาบาล แสดงให้เห็นว่าท่านรู้ตัวเองล่วงหน้าเสมอ ส่วนเรื่องวัตถุมงคล หลังจากหลวงปู่มรณภาพมีราคาสูงขึ้น ทางวัดต้องระงับการให้เช่าบูชาชั่วคราว แล้วได้ขอร้องว่าร้านค้าต่างๆ อย่าได้ฉวยโอกาสขึ้นราคามากมาย นอกจากนี้การจัดงานศพของหลวงปู่ ทางวัดยังของดพวงหรีด และขอเป็นเงินบริจาคเพื่อที่จะเข้ามูลนิธิหลวงปู่ทิมเพื่อทำประโยชน์ต่อไป วันที่ 23 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2552 นายวิทยา ผิวผ่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ พ่อค้าประชาชนจำนวนนับหมื่นคน พากันเดินทางไปร่วมกันสรงน้ำศพ พระครูสังวรสมณกิจ หรือหลวงปู่ทิม อัตตสันโต อายุ 96 ปี เจ้าอาวาสวัดพระขาว อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เกจิชื่อดังของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งมรณภาพเมื่อเวลา 10:55 น.วันที่ 22 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2552 โดยศพตั้งอยู่บนศาลาการเปรียญ ประชาชนต่างสวมใส่ชุดขาวดำมาร่วมแสดงความไว้อาลัยส่งน้ำศพของท่าน ทำให้บรรยากาศบริเวณภายในวัดเป็นไปด้วยความเศร้าโศก วันที่ 24 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2552 ที่วัดพระขาว จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังนำน้ำสรงศพพระราชทานและเครื่องกิตยศประกอบศพ หีบเชิงชายพระราชทาน ถวายแด่พระครูสังวรสมณกิจ หรือหลวงปู่ทิม อัตตสันโต อายุ 96 ปี เจ้าอาวาสวัดพระขาว โดยมีพระพรหมสุธี กรรมการมหาเถรสมาคม และผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสระเกศ ราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร เป็นประธานพิธีถวายน้ำสรงศพ นอกจากนั้นยังมีนายเกื้อกูล ด่านชัยวิจิตร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นายวิทยาผิวผ่อง ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หัวหน้าส่วนราชการต่างๆ ศิษยานุศิษย์และประชาชนเข้าร่วมงานกว่า 20,000 คน ที่จบลงไปนั้นก็คือ ประวัติและปฏิปทาของพระคุณเจ้าหลวงปู่ทิม อัตตสันโต วัดพระขาว ตำบลพระขาว อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ทางช่องตำนานเกจิเมืองไทยขอน้อมกราบพระคุณเจ้าหลวงปู่ทิม อัตตสันโต มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณครับ และขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ